คือเราโทรเช็กเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ มันจั่งบ่ได้เสียเที่ยว มื้ออื่นวันพระนะคะ มื้อวันที่สิบเก้าเจอกันเนาะค่ะ วันที่สิบเก้า เพราะว่าวันที่สิบเก้าก็เตรียมตัวนางรำ <laughs> นาง นางรำ รำสาวรำวงนั่นแหม
สายรำวง
ค่ะ ก็จั่งมาแห่นำกันเนาะค่ะ
<laughs> ครับ
แห่ต้นผ้าป่านำกันนะคะ ร่วมถวายปู่เพิ่นก็สิมีเคล็ดลับเพิ่นล่ะติเนาะค่ะ ก็เฮ็ดตามปู่
อืม
ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี นะคะ ผู้ลางคนก็บ่ได้เบิ่งคลิปบ่รู้จักนะคะว่าวันพระแม่ครูบ่รับแขก
ครับ ครับ ครับ
และยามมื้อคืนแม่ครูก็บ่รับ <laughs> เพราะว่า
ช่วงบ่ายบ่ได้รับแขกครับ
รับอ่าช่วงบ่ายนะคะ ช่วงเช้าเริ่มตั้งแต่สองโมงเช้าฮอดบ่ายโมงเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บอกเวลาให้รู้นะคะ บางเทื่อบางทีแม่ครูก็ติดธุระต้องออกไปข้างนอกนะคะ ไปช่วงบ่าย ห่าลางเทื่อผู้ลางคนมาก็สิบ่พ้อจั่งซี้นะคะ บอกกันไว้เนาะ และขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะคะ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกับแม่ครูมาตลอดเนาะค่ะ บ่ขาดสายก็มีผู้โชคดี ผู้ได้อาหารกลางวันมื้อนี้ได้คักเนาะ เข้าคักช่วงระยะที่ปู่เพิ่นลงคลิปเนาะค่ะ ตอนลงคลิปช่วงระยะเที่ยงถึงบ่ายโมงนี่เนาะค่ะ คันผู้ใดเอาทันก็คือสิได้ คือจั่งปู่ว่าเอารถคันน้ำเงินไปล้างนะคะ รถคันรถอีแหล่
ครับ
เอาไปเฮ็ด เอาไปเฮ็ดสี
หกหนึ่งหกหนึ่งแม่นบ่
ครับ
ค่ะเอาไปเฮ็ดสี
พ่อใหญ่ยิ้ม
หกหนึ่ง หกหนึ่ง
ครับ
ค่ะ เพราะว่าป้ายประมูลนั่นก็คือหกหนึ่งหกหนึ่งก็ออกหกหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ เต็ม ๆ เลยครับ
เอ่อ แล้วก็บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ก็มีเจ็ดศูนย์นำเนาะค่ะ ผู้ลางคนก็สิโชคดีค่ะ สำหรับผู้เล่นบ่เป็นเนาะค่ะ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆรอวันที่หวยรัฐบาลออกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็คือของนางละมุนอุบลชัยขอร่วมทำบุญกับแม่ครูห้าร้อยบาทนะคะ แม่ครูสามร้อยแตงโมสองร้อยนะคะ ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ แตงโมค่ะ เพิ่นร่วมบุญมานะคะ คุณละมุนอุบลชัยเด้อค่ะเด้อ เอานิมนต์ปู่เฮาบัด อากาศเย็นแล้วก็ไอก็คอกผู้ใดก็ เออฮะ
<chuckles> สาธุปู่
เออแดดร่มร่มตกอืมเพราะว่าจะร่มตกกับฝนตกเนาะอืมน้ำมือแรงเนาะน้ำมือแรกถึงแปดนาฬิกาถึงเก้านาฬิกา เออเรื่องหนึ่งเนาะ เออถึงเวลาตรวจสอบหมอไก่ถึงเวลามากับคำมือละอีนังคือนังต้องมือเวลาเด้อเด้อ
ครับปู่
เวลาน้ำมือเท่าอีกแบบนึงเวลาเที่ยงแบบนึงเวลาแรงแบบนึง ทุกสิ่งทุกอย่างมือเวลาทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอเวลาคือมือหนึ่งวันชื่อชื่อเก๊กแม่งบ่
ครับปู่
เออมือฮื้อกะวันชื่อชื่อเก่ามาเปิดกันค่ะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่ถึงเวลาก็ไม่ได้ บางคนก็ไม่เข้าใจ เออทำไมกูไม่ได้ทำไมกูไม่ถูกหวยทำไมเขาถูกทำไมกูไม่ถูกอืมเพราะยังไม่ถึงเวลาอืม คำว่าเวลา เออเป็นงั้งมือนี่คือบอร่ำบงอืมมันบ่ทันถึงวันที่สิบเก้ามันคือร่ำจังไหนนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาเนาะเนาะ
ครับปู่
ต้องเข้าใจนะ
ครับ
เออบ่แมนว่าเออคือได้รังมกรังไก่อยากได้รังไก่กับของแม่แต่ความฝันกับยังผิดพลาดกัน เนาะ
ครับ
เออคนงานคนเดิมเป็นยังถือบ่ลงถือว่าโต๊ะขาแต่ของแม่แต่กินเขายังนำปากกับของนั่นเด้อขนาดหูจักว่าปากกับของไปกัดแค่หนังแล้วมันเก็บกระโดดแม่บ่ลืมอืม
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นอืม เอออันนี้ลูกร้านรวมบุญมานางระมูเนาะเออหาหายมือโขกมือรักมือโขกมือหมังอายุวันนะสุขาภระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ เออมือใครบ้างอืม
หมดแล้วค่ะ
หมดยังอืมหมดได้ป่ะอืม
สี่ บ่จ้าบ่
เออ
คารวะ
คือได้ว่าชาวเดียวอืม
คารวะ
เดียว
เออเอฟชื่อรวมบุญมากอืม
บ่บ่
เอาไปให้มันไปไหน
เออหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามมาลูกเนาะ
ไปห้องคุณแล้ว
เออได้มารวมภาวะคุณนำบอกชาราผู้ใดถือว่าถือว่าจังไรก็ตามเขาพ่อผู้ขาพ่อใจเฮ็ดถือว่าถือกระเฮ็ดคือเก่าล่ะอืมเรียกว่าถือผู้ขากระเฮ็ดบุญได้ว่าจำเป็นต้องถือเรียกถือเบอร์ว่าจังคือว่าทางว่าเนาะเออผู้ใดเรียกละหน่อยห้อยน้ำขาดไป มันบ่มีบ่มีไผขายให้ขายหน้ามาเฮ็ดมาถางวัดดีอืม คอยเปิดคอยไปเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
ถ้าชมทางบุญไปเออไม่ได้รีดไถไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นเออผู้ใดชะชมไปก็ได้เกิดกับของผู้ใดอยากคือก็ได้เกิดกับของเออเป็นรูปเป็นร่างมาเออก็ด้วยบุญบารมีได้ขึ้นได้ค่ะอืม ผู้ใดอึช้าตาร้อนกับเรื่องของเขาเนาะกินงั้นแข่งไก่มาเป็นไรข้างผู้ใดเก็บมกเก็บไก่กระโดดน้ำทวนเถอะแล้วลูกเด้อ เออโดดน้ำแล้วก็กั้นไก่เออแล้ว บ่หายไก่เรื่องเบิ้งอืมกลมลงป้าอืม ว่าถือได้โผล่ขึ้นมาบ่มันก็ต้องโผล่มาหายไก่คือเก่าย่านกับของตายคือเก่าแม่งบ่หลายคนอืม
ครับปู่
หายคือตายก็ย่านกับของตาย เออเพราะฉะนั้นง่ำเมือ ยังบ่ทันตายแล้วเด้อยังไม่ใช้เกินไป
ทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขได้เอออยู่ที่ชั้นดานและชั้นดอนตัวเองจะปรับเปลี่ยนนิสัยไหม เออถ้าว่าปรับเปลี่ยนนิสัยก็คือดูจังขันเออผู้ใดขั้นชั้นดานบ่ดีมันก็คือเก่าเออคือเขาว่าน่ะดัดบ่ได้ไม่แก้ดัดหนักเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
เออไม่อ่อนดัดง่ายไม่แก้ดัดหนักอืม ช้อนได้กับว่าจื้อว่าจำคือเก่าเอานิสัยเก่ามาใส่อืมบ่รกเลื่อนหนีหายเออจิตใจแบบไรก็คือเก่าเออคัดเก่าบ่ได้อืมงานน่ะ ผู้กังขังบ่ปฏิบัติมกปฏิบัติใจบ่ฝึกจิตฝึกใจเออเอาแต่ความแค่ ความแค่ เออของกระของเออมาระบายอารมณ์ให้กับครอบครัวผู้รังคนกับบ่ป่งบ่ว่างนะ คำว่าบ่ป่งบ่ว่างคือให้กับของเดือดร้อนนั่นค่ะ เออดูบ่เปิ่งเออดูทำไรทำมึงบ่เปิ่งมักง่ายไฟสูงอยากหน้าง่ายอืมหน้าง่ายเราได้หยังล่ะลูก ได้รางวัลอะไรสำหรับหน้าใหญ่อืม ได้เงินได้ถึงเนาะเออมันเป็นกังขังได้ทุกข์ได้งากได้ความลำบากแต่ขอ
ครับปู่
เออกินอยู่แบบพอเพียงจะไม่เดือดร้อนนะลูกนะเออเฮาเฮ็ดไปเฮาก็เป็นทุกข์เออเป็นทุกข์มากแต่ก็มาโทษดินฟ้าอากาศมาโทษผีโทษช้างงามใหม่ มาโทษเทวดาฟ้าดินกูกินกูท่านกูเคยเฮ็ดเคยขังเออกูเคยเฮ็ดบัดนี้นะกูตกทุกข์ได้ยากบ่เห็นมาช่วยกูนี่ล่ะ เทวดา บ่มีหูมีตาก็ต้มไปได้หักห่างไปได้ยืม
ครับปู่
เออผู้จังทันก็ตามเขาอืม ผู้ใดเคยจังได้ได้จังขันเคยยืนก็ยืนเคยชัวก็ชัวนะลูกเนาะเออตามนาชื่อไผมันอ่ะ ไม่เป็นไรอืมอ่ะลูกหลานส่งมาดำด้วยแล้วลูกเด้อ คอยเป็นคอยไปคอยคือคอยค่ะ คอยกินคอยทานวันคือคือเป็ดเต้นว่าพอเต้นจังได้วันผักอืม ชวนวันคือคือเก่าคือเช้ารำวงเฮ็ดเออพอเฮ็ดจังไดมันบ่มีเช้ารำวงบ่เออถ้าเบิ่งทำไมบ่เชื่อพอนะว่าบ่เออ ถ้าเบิ่งก็ลืม
ครับปู่
วันคือคือเก่านะลูกหลานพอมือกับผู้ตกตกงามๆนะ รักธรรมะตั้งแต่อายุสิบเก้าปี สิบเก้าปีขึ้นไป จนฮอดใจหูจักบ่ลืม
คิดฮอดไสครับปู่
อายุนั่นน่ะ
ครับ
รับตั้งแต่สิบเก้าจนถึงอายุ เก้าสิบปีเด้อ
ครับปู่
จำไว้ ผู้ใดงานบ่ได้ข้านเอาเด้อลูกเด้อ
ครับ
เออผู้ใดข้านมาบ่ได้ให้ลูกให้ร้านใช้รถมาชง เออบ่งานดิอืม เขาเรียกว่าย้อนยุคนะลืมเนาะ
ครับปู่
เออจากคลิปเก่าหอเก่าคลิปจากคลิปเก่าหอเก่าคลิปมันบ่งานบ่ท่าหรือหยังดิ เออรับสมัคร พอถึงแปดปีเอาว่าพอถึงแปดอืมอ่ะถึงแปดก็ได้คือกัน
สิบแปดก็ได้ติปู่
อารมณ์อารมณ์เนาะคือเนาะ
ครับปู่
อารมณ์อารมณ์ถึงแปดถึงเก้าก็ได้คือกันอืมถึงแปดแล้วก็ถึงเก้าเนาะเออเริ่มรับสมัครเด้อเริ่มรับสมัครตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะลืมนะ
ครับปู่
อืมวันที่สิบเก้าจัดจัดจัด
ครับ
ผู้จ่าสิฟ้อนฟ้อนฉันก็ว่าฟ้อนสิจัดถึงเนาะ
จ้าปู่
อืม รำวงแล้วมาลงมาเพลงมาร้องเพลงแล้วมามือมาแม่ฝนตกแล้วน้ำท่วมคันเช ว่าตกน้ำท่วมคันเช แน่โอ้ยไปงานได้บักเขือเอออืม
ครับปู่
ถ้าว่าเราบ่เสียเด้อ พอสิฟ้อนให้เบิ่งผู้ใดฟ้อนว่าเป็นเยอะคือไม้เรียว ระวังให้ดีนั่งหนักน้อยอืม เดี๋ยวจะเอาไม้แง่ดาบผู้ใดร้องบ่ดีผู้ใดเก่งบ่ดีนะยืมเนาะอืม
ครับปู่
ร้องบ่แขกผู้ชายเอาไม้แง่เด้อเออเอา ร้องเบิ่งผู้ใดเฮ็ดดากงึ้งๆระวังให้เด้ออืม เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเนาะบักเสียเอออืม
ครับปู่
เออจัดให้ลูกให้ร้านมวนชื่นหัวแก้วได้รางวัลพร้อมเด้อ
ครับ
เออเช้ารำวงได้ตื้อได้ตับกูเลยว่ามันธรรมดาเด้อพอคือให้ตื้อให้ตับลูกหลานกูเด้อ
ได้ทิป ให้ทิปให้ตับอยู่บ่ปู่
วันชื่อเก็บเก่าเอาผู้ใด พ่องามผู้ใดพ่องามร่ำมวนเอออ่อนจะเสืออืมเดี๋ยวพ่อจะพินึกพิจารณาจะให้รางวัลนะ หัวหอกหัวรอนหัวดำรับหมด รับแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
รับคือเก่า เออแล้วแต่ลูกร้านสมัครมกสมัครแก่เนาะกลับมาฟ้อนมาร่ำมันว่าเป็นอย่างนี้ล่ะ บ่ผิดกฎหมายบ่แม่นบ่
ครับ
เขาบ่จับเรื่องมาคือเนาะ
ครับปู่
บ่จับเรื่องเขาว่ามุ่งย้อนลูกงานนะอืมมันเป็นการขัดผู้ชายก็ได้ฟ้อนนะหมอ ผู้ชายจะไปใช้กระโปรงเด้อ
<chuckles>
จะไปคือเธอเด็ดขาดเด้อยืมเด้อ
ครับปู่
จะใช้กระโปรงจะเอามือจะเอาดอกไม้เหน็บหูแล้วยืม
<laughs> ครับผม
โอ้กระบักเสียอีกเอาดอกไม้เหน็บหูเมื่อเท่านั้นนะบ้า
<laughs>
เป็นบ้าแล้วถือว่าค่ะ ทีมงานปูตาเป็นบ้าเมื่อเขาผู้ชายว่าค่ะอืม โอ้บ่เคยเห็นกับพ่อเนาะว่าค่ะอืม ให้แต่ผู้นี้เขาเอาดอกไม้ขัดหูอืมผู้ชายจะไปหาเธอจะไปหาใช้กระโปรง มันมามันแล้วกักบ่อืม
ครับปู่
ใช้ถุงขาบานก็ได้อืมบ่ง่ายอืมบ่เป็นงั้น ใช้ไปอืม ถือว่ามวนถือว่าเงินไปน้ำกันเนาะ
ถุงขาวบานได้แต่กอด
อืม เออมาคือกับภาพหมาถือว่าเฮาบ่เนาะบ่า เรื่องเรื่องคือว่าได้เอาถุงมัดหมาไว้
ครับ <laughs>